เดือนมกราปีหกแปดนะคะเรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภาพรวมแบบจัดเต็ม เรามาเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของคุณก่อนนะในช่วงเดือนแรกของปีนะคะเป้าหมายชัดเจนค่ะ เรื่องที่คิดไว้เนาะแล้วคุณมีพลังเสริมด้วยนะอาจจะเจอเพื่อนที่เก่งอะ่ะคือชุดนี้ถ้าคุณทำงานประจำเนาะเป้าหมายคุณชัดเจนถ้าคุณทำงานประจำนะหมายถึง เจ้านายหรือลูกน้องก็ได้ถ้าคุณเป็นเจ้านายก็มีลูกน้องที่เก่งอะค่ะมาช่วยเหลือมาช่วยส่งเสริมกันแต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องนะเจ้านายส่งเสริมผลักดันหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวค่ะหมายถึงอาจจะได้ทำงานร่วมกับ เพื่อนหุ้นส่วน ลูกค้าก็ได้แทนคนเก่งสองคนที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะอ่าไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่ได้ลุยคนเดียวคุณจะมีคนเก่งเข้ามาช่วยอีกหนึ่งคนในช่วงเดือนมกราเนาะหรือได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอะค่ะโอ้โหเนี่ยสาธกาว่าน่าจะเป็นการบุกเบิกเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวแล้วล่ะ ไพ่แม่นางกวักโชคลาภการค้าการขายเออถ้าเป็นผู้หญิงก็โดดเด่นนะนารีมีรูปเป็นทรัพย์นะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะมันหมายถึงความรู้ความสามารถของคุณน่ะ คุณจะได้เจอช่องทางอะค่ะที่สามารถทำธุรกิจส่วนตัวได้ ค้าขายได้แล้วก็มีโอกาสได้ทำอยู่ที่บ้านด้วยนะ คือแบบ ไม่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 ได้เน้นการลงทุนสูงเนาะ ไม่ได้เน้นการใช้ทุนแต่ว่าใช้ความรู้หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริม มาดูเรื่องการงาน มาดูเรื่องการงานกันโอ้โหไพ่แม่นางไพ่พระแม่โพธิ์ศพประกบกับไพ่พระแม่นางกวัก โอ้โหชุดนี้ใครเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญเลยนะแล้วเป็นพลังงานเสริมด้วยอะค่ะโอ้โห นี่แบบปังเรื่องการเงินมากเลยนะ เอ่อชุดนี้โดดเด่นเรื่อง อาหารเครื่องดื่มนะ ถ้าค้าขายหมายถึงอาหารเครื่องดื่มได้งานศิลปะหัตถกรรมได้งานฝีมือเสื้อผ้าหน้าผมงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงทุกรูปแบบดีหมดเลยค่ะการค้าการขายโดดเด่นมากค่ะในเรื่องของงานแต่ถ้าทำงานประจำอ่ะหมายถึง เอ่อมีมีคนสนับสนุนส่งเสริมการเงินดีขึ้นโอ้โห เนี่ย การงานเนาะการงานเนี่ยไพ่ใบแรกแม่นางกวักเนาะ การงานเนี่ยชุดเนี้ยบอกเลยห้าใบนี้เนาะตั้งแต่ใบแรกที่จับมานะพระรามแผงสอนเป้าหมายชัดเจนคนเก่งสองคนที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน การค้าการขายโดดเด่นมากการทำธุรกิจส่วนตัวสายอาหารเครื่องดื่มงานศิลปะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมงานฝีมืออาหารอาหารเพื่อสุขภาพและมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักนะหรือหุ้นส่วนที่ดี หรืออาจจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องเงี้ยคนเก่งที่เขามาส่งเสริมเราอย่างเงี้ยค่ะ อ่าในเรื่องการงานถือว่า มีเป้าหมายชัดเจนนะแล้วก็มีโอกาสที่จะปังในเรื่องของการเงินเนาะคือคือแบบ ยอดดีเกินคาดค่ะถ้าคุณบุกเบิกการค้าการขายนะ การเงินดีมากถึงมากที่สุดแต่ถ้าทำงานประจำอ่ะข้าราชการหรือว่างานประจำเนาะหมายถึงได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเป็นที่รักของเจ้านายและเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ ขอดูการเงินในช่วงเดือนมกราหน่อยนะ การเงิน เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆการเงินจัดว่าโดดเด่นแล้วก็มีความมั่นคงตามความรู้ความสามารถของคุณแต่ถ้าคุณบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆคุณจะประสบความสำเร็จมากชุดนี้ยังหมายถึง งานลิขสิทธิ์ทางปัญญาก็ได้นะขายความรู้การขายคอร์สออนไลน์บางบางท่านอาจจะมี ฝีมือในด้านงานช่างอย่างเงี้ยค่ะอ่าโดดเด่น การเงินการเงินก็คือถ้าบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่จะเติบโตในเรื่องของการเงินมากขึ้น แต่ว่าข้อควรระวังเนาะบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องใช้ภายในบ้านหรือการต่อเติมซ่อมแซมหรือบางท่านอาจจะ วางแผนเรื่องการซื้อบ้านอย่างเงี้ยนะอืม เรื่องการเงินเป็นคนเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งแล้วก็จ่ายเงินเก่งด้วยนะอ่าอ๋อมีความกังวลใจเรื่องการเงินมีความอึดอัดมีความอึดอัดกดดันเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอ่า แต่ทีนี้ชุดนี้อย่างที่บอกแหละถ้าบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค่ะจะประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จดีมากงานประจำไม่ตอบโจทย์นะงานประจำอย่างเดียวไม่พอ ลองบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่บ้านดูหรือว่าปรึกษาคู่ครองคนรักเนาะชอบอะไรถ้ามีความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ค่อนข้างที่งานค่อนข้างที่จะออกมาดีหรือถ้าคุณเป็นคนโสดเนาะเพื่อนเพื่อนสนิทหุ้นส่วนเนี่ยมิตรภาพที่ดี หุ้นส่วนที่ดีอ่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆผลงานโดดเด่นค่ะใบนี้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถสูงผลงานโดดเด่นแล้วก็จะต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าได้ด้วย การเงินถ้าเรามีความกังวลใจเนาะก็อย่างที่บอกแหละ ค่าใช้จ่ายมีแต่ก็ทำงานเก่งหาเงินเก่งเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนบริหารจัดการดีๆค่ะอืมแต่ถ้าบริหารจัดการดีๆถือว่ามีเงินเข้ามามากค่ะใบนี้คือเงินก้อนใหญ่ มีเงินเข้ามามากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ลงมือทำถ้าคิดจะบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไร ในช่วงเดือนมกราขอให้เป้าหมายชัดเจนค่ะผลงานของคุณจะโดดเด่น สามารถสร้างรายได้ได้ มาดูเรื่องความรักเนาะ ความรัก ในช่วงเดือนมกราจะเป็นอย่างไร สำหรับคนโสดน่าจะ น่าจะอยู่ในช่วงมีโอกาสเลือกก็เลือกไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะโฟกัสกับงานมากกว่าต้องการคนที่แบบซื่อสัตย์จริงใจเนาะเออแล้วก็เป็นคนเก่งที่ที่มาส่งเสริมกันถ้าจะรักใครก็ไม่ไม่อยากเล่นนะคะอยากเจอคนที่จริงจังจริงใจอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวคุณเองเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะเป็นคนมีเสน่ห์และยังมีโอกาสเลือกอยู่แล้วก็มีโอกาสจะได้เจอความรักที่ดีด้วยแต่ต้องใช้เวลาเนาะในการคบหาดูใจเนี่ยเทพจันทร์เทพพระอังคารเนี่ยค่ะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์เสน่ห์มาจาก มนุษยสัมพันธ์บุคลิกเทพจันทร์เนี่ยเป็นดาวเสน่ห์บุคลิกบุคลิกน่ารักอ่อนหวานอ่อนโยนค่ะแต่ว่าเป็นคนที่หนักแน่นเข้มแข็งทำอะไรเอาจริงเอาจังขยันอดทนและที่สำคัญค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะแทนผู้หญิงเก่งและแกร่งอะค่ะคือสวยนะสวยอ่อนหวานอ่อนโยนแต่ไม่ได้อ่อนแอค่ะเข้มแข็งแต่ไม่ได้แข็งกระด้างแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายค่ะแทนผู้ชายที่แบบว่าดูดีมีเสน่ห์ดูมีบุคลิกแบบเจ้าชู้เล็กๆแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ถ้ารักใครรักจริงนะ ต้องการความรักที่มั่นคงถ้ารักใครรักจริงนะคะแต่ถ้าช่วงที่มีโอกาสเลือกคุณก็อาจจะเลือกไปก่อน เอ่อ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านในช่วงเดือนมกราคมนะคะมีเรื่องสำคัญใดที่คุณควรรู้นะคะรู้แล้วจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเทพพระอาทิตย์ คุณถ้าคุณมีผลงานถ้าคุณสร้างผลงานคุณจะโดดเด่นเป็นที่รู้จักตัวคุณเองค่ะเปรียบเสมือนชีวิตพลิกฟื้นอ่ะจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเอ่อเนี่ยชุดเนี้ยใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ หล่อสวยดูดีมีออร่า ความรู้ค่อนข้างโดดเด่นลักษณะนิสัยมีความเป็นผู้นำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะโดดเด่นคุณจะได้ฉายแสง อ่าคุณจะเป็นที่รู้จัก ผลงานของคุณจะโดดเด่น ชีวิตเหมือนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยค่ะคุณจะประสบความสำเร็จขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ปรับเปลี่ยนทัศนคติถ้าใครที่ขาดความมั่นใจให้กลับมามั่นใจตัวเองคุณคุณมีความรู้คุณมีความสามารถที่โดดเด่นคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะเริ่มต้นใหม่คุณจะทำได้และในเรื่องของความรักอาจจะมีการปรับเปลี่ยนที่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าใครโสดมีโอกาสที่จะมีคนมาตามจีบตามชอบตามง้อตามตื้อแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วมีโอกาสจะปรับทัศนคติอ่าจะรักกันมากขึ้นความรักจะดีขึ้นคุณจะประสบความสำเร็จแบบโดดเด่นเลยค่ะพญาราชสีห์กับเทพพระอาทิตย์จบเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปคุณจะประสบความสำเร็จแบบเต็มร้อยคุณจะโดดเด่นคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคง